รถพุ่มพวง โห มีหมดเลยนะเนี่ย เออ เจ๊เอาอะไรอ่ะ สั่งยัง เนี่ย แมงโก้ยังมีเลย มะม่วงอะไรเนี่ย
ไอ้นี่
ม่วงแก้วเหรอ โอ้ ปลาก็มี
ครับ ทุกอย่างเลยครับ
มีทุกอย่างเลย มาที่ไหนเนี่ยพ่อค้า
บางแคครับ
บางแคเลย
ครับ
โอ้ แล้วเป็นไง ขายดีไหม
ก็พอได้อยู่ครับ พอได้อยู่
ตระเวนไป
ของมัน
ตระเวนไปไหนมั่งเนี่ย
ในช่วงก็เส้นนี้ทั้งเส้นเลยครับ
อ๋อ จากบางแควิ่งมาเลย
บางแควิ่งมาเส้นบางขุนเทียนแล้วก็มานี่
แล้วก็วนไหน
ก็วนเส้นนี้
อ๋อ วนกลับไปคืนอีกรอบนึง
ครับ
โอเค เขาเรียกรถพุ่มพวงนะ
ครับ ทุกอย่างเลยครับ
มีทุกอย่าง
สั่งได้ ออเดอร์
สั่งได้ ออเดอร์
ออเดอร์
มาจาก อ๋อ มีออเดอร์ด้วย เอา โอ้โห
ออเดอร์ร้านอาหาร
สุดยอดเลยเนี่ย ฝั่งนี้ เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้
วันนี้น้อยครับ วันอาทิตย์
โอ้ วันนี้น้อย พ่อค้าบอกวันนี้น้อยวันอาทิตย์ ซื้ออะไรครับคุณป้า เออ ป้าบอกยังเลือกอยู่เนาะ โอเค อ่ะ ขอบคุณครับ ครับผม